เห็นปะ เกาหัว เก็บเก้าอี้ออกมาได้ ยิ้มหน่อยยิ้ม มึงว่าไอ้คนใส่เรแบนนั้นมันจะชอบกูปะวะที่มันมายืนดูกูแล้วพอกูชี้นิ้วแล้วมันเดินหนีไป ไม่อะ พอกูชี้นิ้วเดินหนีกูเลยอะแบบมองกูตลอดไงตั้งแต่กูอยู่ที่มหาลัยแล้วว่า เออ ว้าย เป็นเรื่องที่ไม่อยากเห็น รับไม่ได้ ไม่จริง ดีนะที่ต่อไม่มีกระเจียว เป็นการแซบ ซึ่งลุงยิ้มตลอดอ่ะ
ของเพื่อน หน้าหนูแดงอายแทนเลยอะ
เลยเนี่ยแล้วหลุดอย่างนี้นะหลุดตลอดนะ จริงๆเชื่อกูป่ะ เนี่ยคราวที่แล้วอีแคทอะหลุดอย่างเงี้ยแล้วขึ้นมาก็หลุดตลอด แต่ผู้หญิงอะมันก็ไม่เท่าไหร่ไง แต่โชคดีต่อก็ไม่เท่าไหร่เหมือนกันนะ
เชิญบริจาคได้เลยนะคะ
เออ เลิศเออเลิศอ่ะหัวหลุดกระโปรงหลุดทุกอย่างหลุด
เออแรงไปไหม ไปหยิบมาดิ
เออไม่ยอมจะจบแล้วไม่เป็นไรสวยดี
สงสารน้องอ่ะ
ไม่เราจะไม่มีการศึกษาสงสารน้อง
การแสดงของ